ไป ไปดีมากไป ไป ไปถึงแล้วไป ไป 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 ไปโอเค ประสบความสำเร็จ มือมันแบใช่ไหม เออ
ตรงนี้ใช่ปะ
เออเดี๋ยวใหม่ใหม่ เอาใหม่ใหม่อยู่ว่าให้นี้อยู่ประมาณท้อง ไปหนึ่งสองสามไป ห้าหกไปจ้าสี่โอเคดีมากโอ้
จาน
ฮะ
แค่น้ำอุ่นน้ำร้อน
พอละพอละเออ อ่อนเนี่ย ไป แปดไปเก้าไปดีแล้วดีแล้ว
เอามาเลยดิ
โอ้ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหแล้วอยู่ด้วยกันด้วย ตายแล้ว
สอนใต้ว่ายน้ำไม่ต้องให้สอนดีกว่า เนี่ยดูดิ
โค้ชเลยใคร